ตั้งแต่แรกที่คุณเห็น BMW X เก้า คุณจะรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่และความหรูหราอย่างไม่มีข้อกังขา เส้นสายที่เฉียบคมประกอบกับกระจังหน้าอันโดดเด่นแบบไต่คู่ของแบรนด์ BMW ที่รวมเข้ากับโคมไฟหน้าเลดแนวตั้งแบบบางเฉียบเห็นแล้วรู้สึกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่รถ SUV ธรรมดาแต่มันคือ ราชาแห่ง SUV ที่พร้อมก้าวขึ้นสู่เวทีระดับโลกอย่างสง่างามทันที เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ BMW X เก้า คุณจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่เหนือกว่า ทั้งวัสดุที่ใช้คือวัสดุพรีเมียม หนังแท้เลือกสีได้ตามสไตล์ของตัวคุณเอง รวมถึงพื้นผิวที่ประณีตเย็บตะเข็บอย่างละเอียด ทุกองค์ประกอบดูเหมือนได้รับการคัดสรรมาอย่างพิถีพิถัน ไม่มีอะไรถูกปล่อยผ่านไปแบบธรรมดาเลย แพนโทแลรอมิกหลังคา Panoramic Roof ทำให้แสงธรรมชาติเข้ามาได้อย่างพอเหมาะ เพิ่มความรู้สึกโปร่งและโล่งให้ผู้โดยสารรู้สึกได้ว่า ที่นี่คือชั้น First Class ไม่ใช่แค่เบาะหลังของรถ SUV ทั่วไป เทคโนโลยีภายในเป็นอีกจุดที่ BMW X เก้า โดดเด่น หน้าจอใหญ่แบบโค้ง Curved Display รวมกับระบบ iDrive รุ่นล่าสุดทำให้ทุกการสั่งงานราบรื่นและทันสมัย ในขณะที่ระบบช่วยขับขี่และความปลอดภัยก็จัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ Lane Keep Assist ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ที่สามารถปรับตามสภาพการจราจรได้ รวมถึงเซ็นเซอร์และกล้องรอบคัน ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้การขับขี่ BMW X เก้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่การขับ แต่เป็นการสัมผัสประสบการณ์อย่างแท้จริง ในด้านประสิทธิภาพ แม้ว่าจะยังไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการทั่วโลกในทุกตลาด แต่ข้อมูลที่มีเผยว่า BMW X เก้า มาพร้อมขุมพลังที่ทรงพลังสุดๆ เช่นเครื่องยนต์ทวินเทอร์โบ วี แปด กำลังมากกว่า หกร้อย แรงม้า หรือมีตัวเลือกไฮบริดและระบบขับเคลื่อน เอ ดับเบิลยู ดี xDrive ที่ช่วยให้ทั้งแรงและมั่นใจในทุกสภาพถนน แค่ค่าตัวเลข ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ กิโลเมตร ชั่วโมง ที่ระบุไว้ ราว สามจุดสี่ วินาที ก็ทำให้คุณรู้ว่า BMW X เก้า คือ สุดยอดพลังในแพ็กเกจรถ SUV หรูแล้ว เมื่อขับจริงคุณจะรู้สึกถึงความได้รับการยกระดับ ระบบช่วงล่างและการเบรกทำได้สมดุล มีความนิ่งเวลาเดินทางด้วยความเร็วสูง ขณะเดียวกันก็สามารถจัดการโค้งได้อย่างมั่นใจ โดยไม่รู้สึกเหมือนรถใหญ่เกินไปจนควบคุมไม่ได้ สิ่งนี้ช่วยให้ BMW X เก้า กลายเป็นรถที่ขับได้จริง ไม่ใช่แค่เอาไว้โชว์หรือสำหรับนั่งเฉยๆ สิ่งที่ผมชอบเป็นพิเศษคือความรู้สึกของพื้นที่ในรุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหลังหรือเบาะตอนที่ สาม ผู้โดยสารหลังได้ความรู้สึกสบายคล้ายกับห้องพักระดับโรงแรม ห้า ดาว เบาะรองรับได้ดีมีพื้นที่วางขามากพอ และความเงียบสงบในห้องโดยสารช่วยให้ทุกการเดินทางรู้สึกพิเศษ ทุกครั้งที่เปิดประตูคุณจะรู้สึกว่านี่คือขั้นตอนใหม่ของการเดินทาง การออกแบบภายนอก BMW X เก้า ถือว่าโดดเด่นมาก จากคู่มือตัวแทนสื่อระบุว่า ออกแบบกล้าหาญ มีล้อขนาดใหญ่ด้านหน้าเน้นเส้นสายแข็งแรงพร้อมฝากระโปรงที่ยาวและบึกบึน ทำให้เมื่อมองแบบสามมิติคุณจะรู้สึกถึงพลังและการยืนยันตัวตนของรถรุ่นนี้ทันที แน่นอนว่า BMW X เก้า ไม่ได้มีแค่ข้อดีอย่างเดียว ราคาที่สูงมากทำให้ไม่ใช่รถสำหรับทุกคนและขนาดที่ใหญ่ก็อาจทำให้การจอดหรือถอยในเมืองแคบเป็นเรื่องท้าทาย ทว่าถ้าคุณคือผู้ที่มองหารถที่ครบทุกด้าน ทั้งพลังความหรูเทคโนโลยีและสถานะ BMW X เก้า จัดว่าเป็นตัวเลือกที่น้อยรุ่นจะทัดเทียมได้ สรุปแล้วหากคุณต้องการรถ SUV ที่ไม่ใช่แค่เดินทางจาก A ไป B แต่คือประสบการณ์การขับขี่ในระดับสูงสุด BMW X เก้า คือคำตอบที่หรูหราสง่างามและทรงพลังรวมอยู่ในหนึ่งเดียว มันคือตัวแทนของคำว่า ที่สุด ใน segment ของรถ SUV ชั้นนำอย่างแท้จริง